โอ้โหเป๊ะ
สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ เป็นคลิปที่2ของปีนะ วันนี้ก็ รอบที่แล้วหาปูก็พอได้กินนะครับ รอบนี้เห็นปลามันขึ้นปลาหมอไม่รู้มันขึ้นมาจากไหนนะครับ ก็เลยจะลองมาตกปลาหมอดูนะครับ ได้ไม่ได้ยังไงก็ ลองติดตามกันดูนะครับ นี้ต้อง อ่อยก่อนครับลำ ผสมนะครับอ่อยทิ้งไว้ก่อน น้ำมันใสมากๆนะครับ น้ำใสใสจนเห็นพื้นเลยนะ ไม่รู้จะเข้าไม่เข้ายังไง เดี๋ยวต้องลองดูก่อนนะครับ ไปติดตามกันครับว่า จะได้ผลยังไงบ้าง อ่อยเหลวไว้ก่อน รอก่อน น้ำมันใสเกิน เนี่ยอ่อยทิ้งไว้ก่อนครับ ก่อนที่จะไปตกนะครับ ก็ต้องบอกก่อนว่ารอบนี้หรือหลังจากนี้ไปก็คงจะ ไม่ได้จ้องทุ่นชัดๆแล้วนะฮะ ทั้งกล้องทั้งอุปกรณ์นะครับ ไปพร้อมกับโควิดเรียบร้อยนะครับ อยู่ก็เพราะรักจากก็เพราะลุงไปซะแล้ว คงจะอีกนานกว่าจะหาซื้อได้อีกนะฮะ ช่างมันของนอกกาย ยังดีกว่าเก็บไว้แล้ว เกิดปัญหาในชีวิตนะครับ ซื้อมาแพงต้องขายถูกก็ต้องยอมนะ อยู่เพราะรักจากเพราะลุง น่าจะรอนานนิดนึง มันยังไม่มา เงียบกริบ มีออกข้างนอกบ้าง แต่ก็ยังเงียบอยู่ ระหว่างรอหาทะเบียงไปก่อน กันแห้ว ดอกสโหน ระหว่างรอปลาขึ้น รำคาญเสียงรถบรรทุกนิดนึง
ไม่มีแค่หนูนะผักก็ปลูก
ใช้พื้นที่ว่างเปล่าให้เป็นประโยชน์ ปลูกผักไว้ ยาวไป ที่ว่างเปล่าข้างๆ ที่ทำงาน สโหนนี่ก็สโหนป่า ออกเอง สโหนผักบุ้ง ไปลองนั่งเฝ้าเบ็ดดีกว่า หย่อนไว้เผื่อมันหลอน ผบ.จะหย่อนทางนี้ครับมาทางนี้ อยู่คนละที่ลงคนละที่ ระหว่างรอ สิ่งที่เข้ามากวน คือคอก มองเห็นหรือเปล่าไม่รู้นะ น่าจะเห็นอยู่นะยุบยับยุบยับ นี่มาทางนี้ละ แม่มันไปทางไหน นะ
เห็นไหม
แตกงือเลยแต่ไม่เห็นแม่มันแม่ไปทางไหนก็ไม่รู้ หมดละหมายตกปลาหมอ ตีตะปลาช่อน
มันมากวนนะปลา น้ำมันใสมากเลยระเบิด
ไม่เข้าท่ารอบเช้า ทุกทีมาเลยรอบเย็นเหรอ
เย็น
กินแต่รอบเย็นรอบเช้าเงียบกริบ นานๆขึ้นที เดี๋ยวคงต้องมาดูช่วงเย็นๆอีกทีนึง
สวัสดีครับหลังจากเมื่อเช้าที่ พลาด เข้ามาได้แค่ตัวเดียวนะครับปลาไม่ขึ้นเลยน้ำมันใสมากนะครับ ก็เลยกลับมาซ้ำตอนเย็นนะฮะ เย็นนี้ลองมาซ้ำดูอีกทีหนึ่งว่าจะมีตัวหรือเปล่านะครับก็ลองไปติดตามกันดูนะฮะ รอบเย็น เป็นยังไงไปติดตามกันครับ ตรงจุดนี้น่าจะเป็นกระดี่ครับ ออดนะดึงจึกจักจึกจักกระดี่ขึ้นลอยเต็มเลย น่าจะไม่ได้เรื่องตรงนี้เดี๋ยวขยับไปอีกจุดหนึ่งครับอีกหมายหนึ่ง ไม่ได้อ่อยไว้ด้วยอีกหมายหนึ่ง หมายนี้อ่อยไว้แต่ปัญหาคือพออ่อยทิ้งไว้แล้วกระดี่เข้า คงต้องเปลี่ยน ย้ายมาอีกที่หนึ่งครับเหมือนมันจะขึ้นเหมือนมันจะออกอยู่แถวนี้นะ มันเข้าเหมือนอยู่แต่ในป่า คือวันนี้มันไม่มี เมฆไม่มีอะไรเลยเมื่อวานเนี่ยผบ.มาเช็ค ยิงหมายเนี่ยต้องบอกว่าผบ.มาเทสหมายเรียบร้อยแล้ว ได้ไป 4-5 ตัวตัวค่อนข้างจะใหญ่พอสมควร แต่ทีนี้วันนี้แดดมันออกเมื่อวานที่มาเทสก็คือ มันครึ้มฟ้าครึ้มฝนแต่ฝนไม่ตก ตอนนี้มันก็เลย วันนี้น้ำมันใส แล้วมันลึกแค่ประมาณน้ำมีประมาณแค่นี้ประมาณแค่แขน ตัวไม่ใหญ่ครับ ตัวแค่นี้ 2 นิ้วยังไม่ถึงเลย เนี่ยตัวอยู่ประมาณนี้ครับ ทำไมผอบอมาตกแล้วได้ตัวใหญ่มาก อันนี้มาตัวเล็กๆเอง นะแต่ก็ถือว่ามีครับ ก็ต้องบอกว่าปลาที่เนี่ยมันเป็นปลาที่อย่างที่ ตอนที่ทำคลิป อะไรนะใส่รอบปูไปนะครับตอนนี้มันโดนปิด บ่อตรงนี้มันโดนปิดถมปิดหมดเลยจะมีปลาที่ขึ้นมาได้แค่บางส่วนนะ ปลาในพื้นที่จริงๆไม่มีเลย น่าจะเป็นปลาที่ขึ้นมา ก็คงจะไม่เยอะเหมือนปีที่ผ่านๆมาครับ เพราะตอนแรกมันแห้งหมดเลยเขาขุดใหม่ลอกใหม่หมดเลย ตัวก็ไม่ใหญ่แต่ก็เก็บก่อนครับ ได้ตัวเล็กตัวเดียว ฟัง โอ้โห เหมือนขึ้นแต่ในป่า
อันหมวก
จับยากยาก โอ้ นี่
ผสมอาหารเพิ่มขึ้นด้วย
ตัวผสม นานทีจะมาตัวหนึ่ง ตอนแรกเหมือนจะไม่ร้อน ตะวันแทบจะตก ยังร้อนอยู่เลย อากาศเริ่มเย็นเริ่มเห็นมีตัวขึ้นมั่ง มีออกอาการมั่ง อ้าว มัวแต่ดู โอ้ยมาแล้ว มาแล้วครับโอ้ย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  จับแทบไม่ได้ มาแล้วครับ ตัวแรกเพิ่งบ่นไปว่ามันหายไป ตัวใหญ่พอสมควร มาเย็นๆจริงๆด้วย ปิดกล้อง กินน้ำครับ ปลากินลากไปเอาแทบไม่ทันเลย ตัวที่3แล้วครับหมายนี้ ตัวนี้ตัวใหญ่เลยดำเมี่ยมเลยตัวนี้ ต้องรอสักพักหนึ่งมันถึงจะเข้าครับรอแป๊บหนึ่ง มันเข้าตอนเย็นจริงๆด้วยหมายนี้ตามที่ผบ.บอกเลย ตอนตก ไม่ทันได้ถ่าย มัวแต่กินน้ำ <laughs> กลืนน้ำก็กลืนไม่ได้ โอเคตัวที่3แล้วครับลองมันใกล้เข้าใกล้เข้า แต่ไม่กินสักที
ตัวไม่ขึ้นข้างเลยนะตัวขึ้นเลยนะ
โอ้ยเจอมาอีกแล้ว มาอีกแล้ว มาพร้อมกับ10 ล้อเลย นี่ตัวนี้ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ แต่ก็สวยอยู่ ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ ประมาณนี้ นึกว่าเงียบไปแล้ว มันเข้าป่าหรือเปล่าตัว ต้องนั่งหลบๆหน่อย นั่งโกโดโกโดไม่เข้าเลยเงียบกิ๊บ พอนั่ง ซ่อนตัวหน่อยแป๊บเดียวมาแล้ว โอ้โห มาแล้ว ไข่แตกมาแล้ว
หมานบ่น้องฮ้องบ่ปี้ถ้าจะให้ดีฮ้องมาตึงปี้ตึงน้อง ปลาหมานไซส์สวย เก็บไว้ก่อน
โอ้โหขึ้นไหมขึ้นไหมขึ้นไหมขึ้นแล้วครับโอ้ยโอ้ยยา โอ้ย อันนี้นี่ใหญ่จริง โอ้โห โอ้ย อ้วนตับเลยตัวนี้อือหือ
กินอาหารอ้วนตับ
โอ้ย โอ้โห ตัวนี้ใหญ่จริงๆครับ ดูขนาดมันกับมือผมก่อน โอ้โหตัวนี้ตัวใหญ่จริงๆ เผลอไม่ได้เลยพอเผลอปุ๊บมันกินปั๊บเลย โอ้ ออกอยู่นู่น นั่งหลบมันหน่อย ตอดบ้างหรือเปล่า นี่ปูนี่ มันต้องแบบนี้ มันต้องแบบนี้
โอ้โหปลาหมอมาเริ่มเลย ย่างพี่ย่าง
กินอาหารจนอ้วนตับเลย
ใช่ตัว
ตัวใหญ่ๆเลย
ข้างนอกก็มาปล่อยตกใกล้ สงสัย
ไม่รู้มาขึ้นมาจากไหนน่าจะขึ้นมาตามน้ำมันแหละ
ใช่ใช่พี่ นี่โอ้ยังอร่อยเลย ย่างเลยสดๆเลยย่าง
มืดแล้วนะครับก็คงต้องล่ำลากันไปเพียงแค่นี้ก่อนเดี๋ยวลืม มันก็ไม่มืดเท่าไหร่นี่หว่า ใส่แว่นตาลืม ใส่แว่นตาแล้วมืดตื้อๆ <laughs> นึกว่ามืดแล้ว ยังพอมีเวลาอีกสักนิดหนึ่ง นึกว่ามืด ลองดูอีกสักพักหนึ่งนะครับมีเวลาอีกสักไม่น่าจะเกิน20 นาทีหรอก ยังพอมีตัวเข้าอยู่บ้าง ก็ยังพอมีตัวขึ้นแต่ขึ้นห่างตัวแล้วเริ่มห่างตัว แล้วยังไง ตัวมันจะลอย อ๋อ
ตัวใหญ่เหรอ
ตัวใหญ่เอาขึ้นไม่ได้
ไหน
<laughs> นี่ไง
โอ้โห เป็นกิโลเลย
ตัวใหญ่ใหญ่ขึ้นไม่ได้ จะฟันทำไมล่ะนะ มันไม่หลุดหรอกมันฟัน
โลเลย
ดึงขึ้นมาเลยหมายแตกเลยทีนี้ พอดีเลยอ่ะ เสียหมายเลยตัวแค่นี้ นิดเดียว กินเหยื่อจนพุงป่อง ถึงว่าทำไมมันไม่จมเดี๋ยวที ลอยปองแป้งมองแมงมองแมงมัน เก็บไว้ก่อน อยู่ในป่านนเซี่ยวเซี่ยวเซี่ยว ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ เราจะกินน้ำที่ไหลมาทุกทีเลยทีนี้
โอ้ตัวใหญ่
โอ้ย
ใช้ตัวมือไม้หมดอ่ะ
นั่ง จะกินน้ำที่ไหลมาทุกทีเลย
ตัวใหญ่
เหลืองอ๋อยเลยนี่
หมา
ไซส์ประมาณนี้ครับไซส์ย่างเกลือ ก็พอโอเคอยู่
เรียกต้นกล้วยมาปลูกกันปลูกได้ไหมฝั่งนี้
อีกสักไม้หนึ่ง
ขึ้นดีนะแต่ไม่
ต้องนั่งมอบมัน นั่งซุกมัน
ขอกินน้ำหน่อย
เดี๋ยวกัน
เขาบอกซื้อแล้วไม่เอาดอก เจ็บเอว โอ้มี
เอา
รอดจับนะมันไม่หยุดเลยเนาะ
ครับ
วิ่งจนไม่ได้หยุดกันเลยอ่ะ
ต้องเอางานมาส่งเอางานไปเอางานกลับเดี๋ยวนี้แหละ แต่ว่าเขาหาโอ้คนเฒ่าคนแก่เขาเวลาน้ำมานะพี่เอ้ยเขาน้ำท่วมมาเขาว่า ปลาขาวปลาสร้อยตัวขนาดนี้ขนาดนี้นะ ผมก็ซื้อเขาปลาขาวมาย่างกับปลารสนะ ปลารสเขา ไม่อยากจะขายให้เลยแต่ว่าเอาปลาอื่นดีกว่า ปลารสก็อร่อย
ปลาหลุด
ไปดูนะ
ได้ยากนะ
ได้ยากยากยากครับยากปลารสยาก
โอ้
ได้อีกแล้วพี่ได้อีกแล้ว
โอ้ย โอ้โอ้ย
โอ้
ใหญ่ๆทั้งนั้น
หลายตัวแล้วพี่อ่ะ อยู่ผมนั่งอยู่ที่สามตัวแล้วเตะไปเดี๋ยวดูก่อน
โอ้ยโอ้ย
เป็นปลาหมอน้อยตัวโต
นะ ทำเลดีจริงๆเลย
นี่นะ
โอ้ ไงครับไอ้
ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะ
โอ้ พอนะตัวใหญ่ตัวใหญ่ครับ
พอกิน
พอกินพอกินครับ
โอ้ย
ตอนนี้เราอยู่ใกล้กันไม่ได้คุยกัน
ได้แต่ใหญ่ๆทั้งนั้นครับ
ไม่กล้าไปไหนเลยอยู่แต่ ไอ้บริเวณห้องนั่นแหละ
มันไม่มาตั้งนานแล้วมันไม่มีตั้งนานแล้วตั้งแต่มันเขาถมนี่เนาะ
จริงครับพี่อุ้ยมัน
ทุกปีมันไม่ได้ถมมันก็ยังว่าปลาเยอะอยู่แต่นี่มันนึกว่ามันไม่ขึ้นมาก็เลยมาลองดู
6 กับ 9
แบตก็หมดแล้วครับ
พ่อไม่เทียบกัน
ฮะ จะ6 กับ 9อะไรอีกอะ มันออกไปแล้วช่างมันเถอะ เวลาก็หมดแล้ว ปลาก็น่าจะเกือบหมดแล้ว อีกดอกเดียว เม็ดสุดท้ายก็คงจบแล้วครับอันนี้ก็คงจบจริงๆแล้วแหละ คงต้องล่ำลากัน ไม้สุดท้ายแล้วครับ ถ้าได้ก็ถือว่าฟุกไป ไม่ได้ก็แล้วไปได้หลายตัวละ ไปพันกันตอนไหนไม่ทันเห็น หมดเวลาแล้วครับมืดตึบมืดตึบแล้ว ตัวน้อยแน่เลย ลุงก้อนแป๊บแป๊บแป๊บ อ่ะโอเคมาดูปลารวมกันครับ ไม่ได้เปลี่ยนน้ำไม่ได้ถ่ายน้ำเลย ได้สัก 7-8 ตัวนะครับตัวใหญ่ๆทั้งนั้น โอเคก็พอกิน วันนี้คนไม่หมาน
ให้บอกประมาณ
ได้ตัวหนึ่ง
มาแต่กำลังได้เลยมา ตอนแล้วตอนแล้วเอา มาสิตอน มาดูตัวใหญ่ขึ้น
กินไหมล่ะไปไหมล่ะ ลมตีหรือปลากิน เย่ คงจะไม่หมานแล้วแหละมืดตื้อๆแล้ว ลากันไปแค่นี้ครับขอบคุณมากครับผม